สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเพิ่มเติมของตัวแอปกันนะครับ ว่าเขามีระบบอะไรเสริมเข้ามาบ้างครับ ต้องบอกว่าแอปตัวนี้นะครับ จะเป็นทั้ง Live Streaming นะครับ เป็นวิดีโอสตรีมมิ่งเหมือน TikTok นะครับ แล้วก็มีระบบวิดีโอคอลรวมถึง Direct Message สามารถคุยกับ host ได้โดยตรงเลยนะครับ และยังสามารถส่งสติกเกอร์ ส่ง Animate Sticker ให้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในตัวทดลองในตัว Animate Sticker จะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องรอตัวจริงที่ทำอัปโหลดขึ้นตัว Store เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ สมมุติว่าเครื่องนี้นะครับ เครื่อง Android เนี่ยจะเป็นคนไลฟ์นะครับ โทษนะฮะ แล้วก็กดตามนี้เลยนะครับ เวลาจะไลฟ์นะครับ ก็คือกดที่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยต้องใส่ title ก่อนนะครับ สมมุติว่าอาจจะเป็น nice NICT ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ICE nice live แล้วก็ hashtag ตรง hashtag นั่นก็จะเป็นเหมือนกับ hashtag ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ตอนนี้ในตัวทดสอบจะมีแค่3หัวข้อจะเหมือนเป็น Channel นะครับ ก็เลือกเฉพาะ Channel ได้ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวตอนตัวจริงเนี่ยจะมีเต็มเลยเป็นพืชเลยครับ แล้วก็กด Save นะครับ 2 ตัวนี้บังคับยังไงก็ต้องทำก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นแบบ Public หรือว่าจะเป็นแบบ Private ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีทิปคอยบอกตลอดเวลานะครับ ในเวอร์ชันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เพราะว่าจะเปิดตัวที่ต่างประเทศด้วยนะครับ กด Go Live เลยนะครับปึ๊บ แล้วก็เลือกกล้องนะครับ ว่าเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะครับผม กล้องหน้าหรือกล้องหลังนี้ผมใช้เป็นกล้องหลังก่อนละกันนะครับ โอเค อันนี้คือเครื่องนี้คือเครื่องนี้ไลฟ์นะครับ เครื่องนี้ไลฟ์อยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะสลับเป็นกล้องหน้านะครับ ก็ให้กด Double Tap Double Tap ที่ตัวจอเนี่ยนะครับ2ทีดูนะฮะปึ๊บเขาจะสลับเป็นกล้องหน้าทันทีเห็นไหมครับ เป็นกล้องหลังก็กด Double Tap เป็นกล้องหลังทันทีโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมวางตัวนี้ไว้นะครับ ผมวางไว้บนกำแพงก่อนนะครับเอาหลุดไปแล้วเดี๋ยวขอโทษขอโทษมือไปโดนครับ เอาใหม่เอาใหม่ Go Live กล้องหลัง โอเคอันนี้คือออนไลน์อยู่นะครับโอ้ยนิ้วไปโดนเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับนิ้วผมไปโดนทำคนเดียวนี่มันลำบาก <laughs> ลำบากจริง Start Live โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าแล้วกัน คู่กันเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ พอเครื่องนี้ไลฟ์ปุ๊บนะครับ เครื่องนี้ไลฟ์เครื่องที่เคย follow คือ iPhone เนี่ยเคยไป follow ของเครื่อง Android เครื่องนี้ไปแล้ว พอเวลาไลฟ์ปุ๊บมันจะโชว์ notification เตือนทันทีเลยว่า มีการไลฟ์นะ มีการไลฟ์จากเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็สามารถกดที่ notification ได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยขึ้นไปเลย เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงแล้วก็จะมี โอ้เดี๋ยวผมหรี่ห่างๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับหรี่เสียงก่อน โอเค อันนี้นะฮะ Android เป็นเครื่องที่กำลังไลฟ์นะครับ ส่วน iPhone เป็นเครื่องที่ดู Live Streaming นะครับ สมมุติว่าผมปิดนะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับ ในที่เป็นตัว list เนี่ยจะขึ้นว่าน้องสวยๆเนี่ยเป็นสถานะไลฟ์อยู่นะครับ ส่วนตัวที่เป็นแบบสวยๆเหมือนกันก็คือเป็นวิดีโอที่เคยไลฟ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราจะรวมทั้งไลฟ์แล้วก็วิดีโอเก็บไว้ก่อนอยู่ในชุดเดียวกันเพราะว่าเนื่องจากมีคนไลฟ์น้อยนะครับ แต่ในอนาคตเราจะแบ่งเป็นหัวข้อไม่ในอนาคตหรอกครับในเดี๋ยวเรากำลังจะทำพัฒนาต่อเป็นเพิ่มเมนูนะเป็นสำหรับไลฟ์เป็นวิดีโอ ไลฟ์สตรีมมิ่งแล้วก็เป็น dating นะครับโอเคนะฮะทีนี้ถ้าเกิดผมจะดูผมก็ดูที่ตัวนี้คือสถานะไลฟ์คลิกเลยนะครับ มันก็จะไลฟ์แบบนี้โอเคนะฮะนี่ก็คือไลฟ์แล้วตัวนี้ก็ยังไลฟ์อยู่ปกติสมมุติว่าผมจะส่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะสมมุติว่าผมจะส่งสติกเกอร์นะครับจากเครื่อง iPhone เนี่ยกดที่ของฝันนะครับในตัวสมมติลองอันนี้ก่อนพิมพ์อะไรไปก่อนแล้วผมจะกดส่งนะฮะมันก็จะไปขึ้นที่นี้ทันทีเลยเห็นไหมครับแล้วก็สมมติผมจะให้ของฝันนะครับในตัวทดสอบเนี่ยมันจะมีของฝันอยู่นิดเดียวนะครับให้ลองเล่นดูก่อนนะครับเป็น diamond สมมติผมเลือกที่ตัวนี้นะครับแล้วผมกดส่ง send นะครับดูนะฮะเดี๋ยวผมจะกดส่งนะปึ๊บมันก็จะไปโชว์ทันทีเห็นไหมฮะถ้ามี Animate Sticker ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่า Animate Sticker ยังอยู่ในเวอร์ชันที่กำลังอัพขึ้นไปอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรีเสียงก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วนี่คือการไลฟ์นะครับทีนี้ในส่วนอื่นนะครับผมออกไปก่อนนะครับแล้วก็การไลฟ์เสร็จสิ้นกดตรงนี้นะครับสีแดงนะครับการไลฟ์เสร็จสิ้นแล้วก็กดโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับมาที่หน้าหลักนะครับทีนี้สมมุติว่าผมเครื่องเดี๋ยวนะฮะเครื่อง iPhone เนี่ยนะครับเอาอันนี้ดีกว่าดูนะครับ follow ขอเปลี่ยนไปกล้องหน้านะครับ คู่กันเลย เห็นไหมฮะ พอเครื่องนี้ Live ปุ๊บนะครับ เครื่องนี้ Live เครื่องที่เคย follow คือ iPhone เนี่ยเคยไป follow ของเครื่อง Android เครื่องนี้ไว้แล้ว พอเวลา Live ปุ๊บมันจะ